นี่มัน ทางตันงั้นเหรอ เจ้าเด็กนั่นฆ่าฉันละ นายย้ำอีกครั้งงั้นเหรอ แต่ว่าความทรงจำของฉันมันชัดเจนเกินไป
แสน
สิ่งนี้มันพาไพรัส
แสน แสนนั่นนายเหรอ
พาไพรัส เขายังมีชีวิตอยู่ ทำไมกัน
แสน ทำไมนายยังอยู่ที่นี่ล่ะ และทำไมนายถึงยังมีชีวิตอยู่
พลังความสามารถในการควบคุมแรงโน้มถ่วงแบบนั้นเขาทำได้ยังไงกัน
บอกฉันมาเจ้าหนู มันเกิดอะไรขึ้น อธิบายมาซะ ทำไม บอกมา
หยุดนะพาไพรัส นายไม่ใช่ของน้องชายของฉัน
อะไรนะ แสน นายเป็นใครกัน
นายนะแตกต่าง แต่ว่านายเคยน้องชายของฉัน แล้วนายเป็นใคร
ใช่ นายจริงๆใช่ไหม แล้วฉันพูดกับใครกัน แล้วเจ้าหนูนั่น ข้างหลังพวกนาย
เจ้ามนุษย์นั่น
ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับกับ Comic the trio คืออันนี้ผมอาจจะทำลวกๆไปหน่อยนะ พอดีว่ารีบด้วยนั่นแหละ คือถ้ามันมีเสียงรบกวนตรงไหนก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับ คือว่าผมมีบางช่วงที่อัดที่โรงเรียน คือก็รีบทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันนั่นแหละ แต่คือมันก็ต้องแลกกับด้วยเสียงรบกวนอันมหาศาล ถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะอยู่แถวๆของช่วงพาไพรัส อ๋อแล้วก็ตอนนี้ที่ผมพูดอยู่แล้วทำไมไม่ได้ยินเสียงรบกวนก็ ผมอัดอยู่ที่บ้าน แล้วก็เกี่ยวกับ มังงะที่ผมจะทำคือผมลืมเอาอีก2เรื่องมาโชว์ให้ทุกคนดู อ๋อแล้วก็จะมีเรื่องใหม่ที่ผมจะทำด้วย แต่คือผู้แปลเขาแปลมาได้แค่3ตอน เอาไว้ว่าผมสปอยไปแค่นี้แล้วกันเราติดตามผลงานต่อไปได้เลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ